นั่นใครอ่ะ ฉันถามว่าใคร
ออกไป
อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่านะ อย่า อย่า อย่า
ขวัญ ขวัญ คุณเป็นอะไรอ่ะ
ฉันฝันร้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรนะขวัญ ไม่ต้องกลัว นอนต่อเถอะ ผมอยู่นี่แล้วนะ ขวัญ ตื่นได้แล้ว
ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย ฉันนอนไม่ค่อยหลับเลย
แต่นี่คุณอยู่มาจะเดือนนึงแล้วนะ ยังแปลกที่อยู่อีกเหรอ ไหนมาดูสิ คุณตัวอุ่นๆงั้นเดี๋ยวผมไปทำข้าวต้มให้คุณกินก็แล้วกัน
อีกสักพักเดี๋ยวฉันตามลงไปนะ
อ้าวคุณข้าวต้มเสร็จพอดีเลย
หืม กลิ่นหอมไปถึงข้างบนเลย
อืม แล้วเมื่อคืนคุณฝันว่าอะไรอะ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
อ๋อ ฉัน ฉันฝันว่ามีคนเดินอยู่ในสวนหลังบ้านน่ะ ฉันเลยลงไปดู แล้วฉันก็เห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทยยืนรำอยู่อ่ะ เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาอาฆาตมากเลยนะ หืม นี่ขนาดเล่าอยู่ยังขนลุกเลย
เอาน่าคุณไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ความฝัน งั้นเดี๋ยวผมออกไปทำงานก่อนนะ
โอเค เลิกงานแล้วรีบกลับมานะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ อ้าวคุณ ทำไมวันนี้กลับมืดจัง
เอ้ยผมงานเยอะมากเลยวันเนี้ยเข้าแลบทั้งวันเลย คุณผมเหนื่อยมากอะ ขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะ
ของมนต์อลัมพายช่างร้ายแรงเหลือเกิน
งั้นเดี๋ยวฉันดูละครจบแล้วตามขึ้นไปนะ
เจ้าแม่จะทนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ข้ามีวิธี หากร่างกายของข้าบังมนต์อลัมพายไว้ ท่านจะมีเวลาไปช่วยเจ้าแม่
แต่มันอันตราย หรือประพัด
คุณ
โอ้หืม
เมื่อกี้ฉันเห็นเงาอะไรไม่รู้อ่ะ อยู่ตรงห้องนั่งเล่น
เงาอะไรอ่ะคุณตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ตาฝาดอ่ะ ฉันเห็นจริงๆนะ
คุณอย่าเพ้อเจ้อนะไม่มีอะไรหรอกนอนได้แล้ว
แต่
ไม่ต้องแต่แล้ว นอนเถอะ เอางี้ถ้าคุณไม่สบายใจจริงๆพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมพาไปทำบุญที่วัดแล้วกันนะ
อืม ก็ได้ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ว่ายังไงล่ะโยมขวัญ มาหาอาตมามีอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อคืนก่อนนะสิคะ ดิฉันฝันไม่ค่อยดีเลย แถมเมื่อคืนน่ะยังเจออะไรที่บ้านอีกก็ไม่รู้ ดิฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะหลวงพ่อ
อืม อาตมาว่าโยมต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร โยมจะได้สบายใจขึ้นนะโยมขวัญนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังปุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
งั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ลาแล้วค่ะหลวงพ่อ
อ่ะอ่ะอ่ะเจริญพรนะโยม
เป็นไงบ้างคุณสบายใจขึ้นบ้างหรือยัง
ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ คุณ ฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวเลย
คุณอยู่คนเดียวที่ไหนล่ะ คุณก็อยู่กับผมนี่ไง
นั่นใครอะ วิทย์วิทย์ตื่นเร็วข้างล่างมีอะไรไม่รู้
คุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหม
ฉันเห็นเงาดำๆตรงหน้าต่างห้องครัวคราวนี้ฉันไม่ได้ตาฝาดต้องเป็นผีแน่ๆคุณช่วยลงไปดูหน่อยได้ไหม
ผีเผลออะไรกันมันมีจริงซะที่ไหน ผมอยู่บ้านนี้มาตั้งแต่เกิดอะยังไม่เคยเจอสักครั้งเลย คุณไม่ต้องมาเรียกผมแล้วนะผมจะนอน
แต่ฉันเห็นวิทย์ฉันไม่ได้ตาฝาดจริงๆฉันเห็นจริงๆนะเชื่อฉันเถอะ
นอนเถอะ
ทำไมถึงไม่เชื่อกันบ้างเลยนะ วิทย์ได้ยินไหม
ขวัญ หยิบปืนให้ผมที เฮ้ยใครอะ
วิทย์ฉันกลัว
ไม่ออกมากูยิงนะเว้ย
ยอมเลยพี่ยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วครับอย่ายิงผมนะพี่นะอย่ายิงนะ
เอามือไขว้หลังแล้วนอนหมอบลงกับพื้น
ครับพี่ครับอย่ายิงอย่ายิงผมนะพี่ผมกลัวตายพี่ไม่เอาพี่
ขวัญโทรแจ้งตำรวจเร็ว
ฮัลโหลคุณตำรวจเหรอคะมีขโมยขึ้นบ้านฉันค่ะรีบมาด่วนเลยนะคะ
เอ็งอีกแล้วเลยไอ้หนุ่มเพิ่งพ้นโทษไปเนี่ยเอ็งยังไม่เข็ดอีกเหรอ
โอ้จ้าแต่ผมยังไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะ
อืมจะขโมยไม่ขโมยอ่ะเอ็งก็มีความผิดอยู่ดีฐานบุกรุกบ้านคนอื่นเขาอ่ะ
จะไม่ขโมยได้ไงเมื่อวานแกก็มาแล้วรอบนึงอะ
เฮ้ย พี่รู้ได้ไงว่าผมมา
รู้สิ ก็ฉันเห็นแกเข้ามาในบ้านซะขนาดนั้นอะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เมื่อวานผมมาก็จริง ผมอยู่แค่หน้าบ้านยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย
จะไม่เข้ามาได้ไงก็ฉันเห็นอยู่
ก็เมื่อวานน่ะผมเห็นพี่ยืนอยู่หน้าบ้าน ผมจะกล้าเข้าไปได้ไงล่ะ
เดี๋ยวนะ นั่น ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่คุณ แล้ว ใคร